สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยไม่ยากวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยนั่น คือการลงทุนทองคำในระยะยาวว่าคุ้มค่าหรือไม่หลายคนมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะมูลค่าของทองมีแนวโน้มคงที่ และมักรักษากำลังซื้อได้ดีกว่าเงินสดในระยะยาว แต่การถือทองก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้กำไรทุกครั้งการลงทุนระยะยาวมี ทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือทอง สามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ และยังสามารถเก็บสะสมเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้แต่ข้อเสียคือราคาทองคำมีความผันผวนในระยะสั้น และการลงทุนอาจไม่ได้ให้ผลตอบแทนทันใจ เหมือนการลงทุนบางประเภทการเข้าใจพื้นฐานของทองคำ ตั้งแต่ประเภทของทองการวัดคุณภาพทอง และวิธีซื้อขายทอง จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนทุกคน นอกจากนี้เรายังต้องพิจารณาว่าการลงทุนทองคำระยะยาวเหมาะกับใคร และสถานการณ์แบบไหนหากคุณเป็นคนที่ต้องการรักษามูลค่าของเงิน และวางแผนการเงินอย่างมั่นคง การถือทองเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าคุณต้องการกำไรเร็ว หรือมีความจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนระยะสั้นการลงทุนทอง อาจไม่ตอบโจทย์มากนัก อีกทั้งยังต้องวางแผนเรื่องการจัดเก็บและติดตามราคาตลาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดในบทนี้ เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุม ตั้งแต่เหตุผลที่ทำให้ทองคำเป็นที่นิยมจนถึงกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ และสามารถตัดสินใจลงทุนทองคำระยะยาวได้อย่างมั่นใจ ทองคำเป็นโลหะมีค่าและเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามานานหลายพันปีความโดดเด่นของทองคำคือความสามารถในการรักษามูลค่า และความหายากทำให้ทองถูกใช้เป็นมาตรฐานของความมั่งคั่งตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันในปัจจุบันทองคำมีหลายรูปแบบทั้งทองแท่งทองรูปพรรณ และทองเครื่องประดับ แต่สำหรับการลงทุนจริงๆนักลงทุนมักให้ความสำคัญกับทองแท่งมากที่สุดเนื่องจากราคาตามมาตรฐานชัดเจน ง่ายต่อการซื้อขายและสะดวกต่อการเก็บสะสมนอกจากนี้การซื้อทอง แท่งยังลดความเสี่ยงจากการถูกชาร์จค่าแรงหรือค่าดีไซน์เหมือนทองรูปพรรณ ทำให้นักลงทุนสามารถโฟกัสที่มูลค่าทองคำแท้ และผลตอบแทนที่คาดหวังได้อย่างตรงไปตรงมา การลงทุนทองคำไม่ใช่เพียงแค่การสะสมทองเพื่อความสวยงามหรือแสดงฐานะ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษามูลค่าของเงิน และสร้างโอกาสทำกำไรในอนาคตทองคำมีคุณสมบัติที่พิเศษคือสามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้นมูลค่าของทองมักจะปรับตามไปด้วยทำให้นักลงทุนไม่สูญเสียกำลังซื้อเหมือนเงินสดนอกจากนี้ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนน้อยกว่าหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ในบางช่วงเวลาจึงถูกมองว่าเป็นที่หลบภัย ทางการเงินในช่วงที่ตลาดผันผวนหรือเศรษฐกิจไม่แน่นอน อีกคุณสมบัติที่ทำให้ทองคำเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับการลงทุนระยะยาวคือความสามารถในการกระจายความเสี่ยงการถือทองในพอร์ตลงทุน สามารถช่วยลดความเสี่ยงรวมของการลงทุนประเภทอื่นเช่นหุ้นตราสารหนี้ หรืออสังหาริมทรัพย์ เพราะราคาทองมักมีแนวโน้มเคลื่อนไหวต่างจากสินทรัพย์ประเภทอื่นการลงทุนระยะยาวในทองคำจึงไม่เพียงแต่ช่วยรักษามูลค่าแต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงให้กับพอร์ตลงทุน โดยรวมสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคง และการเติบโตของเงินในระยะยาวการถือทองถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและมีเหตุผล เมื่อเข้าใจทองคำและคุณสมบัติแล้ว เราจะมาดูกันว่าการลงทุนระยะยาวให้ประโยชน์อย่างไร และทำไมหลายคนถึงเลือกถือทองหลายปี ข้อดีที่สำคัญที่สุดของการลงทุนทองคำระยะยาวคือความมั่นคง และความปลอดภัยทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเอง และได้รับการยอมรับทั่วโลกไม่ว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อ หรือความไม่แน่นอนทางการเงินทองคำมักรักษามูลค่าได้ดีกว่าสินทรัพย์บางประเภทการถือทองในระยะยาว จึงช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาตลาดในระยะสั้นนักลงทุนที่เข้าใจกลไกของทองคำสามารถวางแผนลงทุน โดยไม่ต้องกังวลกับการแกว่งของราคาทุกวัน และสามารถใช้ทองคำเป็นเครื่องมือ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพอร์ตลงทุนโดยรวม นอกจากนี้ทองคำยังมีสภาพคล่องสูงและง่ายต่อการซื้อขายนักลงทุนสามารถเก็บทองไว้เป็นสินทรัพย์สำรอง และขายออกเมื่อจำเป็นหรือรอจังหวะที่ราคาสูงขึ้น เพื่อทำกำไรความยืดหยุ่นนี้ทำให้ทองคำเหมาะกับนักลงทุนทุกระดับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เริ่มลงทุนครั้งแรก หรือผู้ที่มีพอร์ตใหญ่ทั้งยังช่วยให้สามารถจัดการเงินสดสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉิน โดยไม่ต้องถอนเงินจากการลงทุนประเภทอื่นทอง จึงเป็นสินทรัพย์ที่ให้ความมั่นใจทั้งในด้านการเก็บรักษา และการเข้าถึงเงินลงทุนได้เมื่อจำเป็น อีกหนึ่งข้อดีที่โดดเด่นของทองคำคือคุณสมบัติในการป้องกันเงินเฟ้อ เมื่อค่าเงินอ่อนตัวหรือราคาสินค้าและบริการปรับตัวสูงขึ้น มูลค่าของทองมักปรับตามไปด้วยทำให้การถือทองในระยะยาวช่วยรักษากำลังซื้อของนักลงทุน ไม่ว่าจะผ่านกี่ยุคเศรษฐกิจทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ให้ความมั่นคง และความปลอดภัยแก่ผู้ถือการลงทุนระยะยาวในทอง จึงไม่เพียงแต่ช่วยรักษามูลค่า แต่ยังเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้นักลงทุนสามารถวางแผนการเงินได้อย่างมั่นใจ และมีเสถียรภาพทางการเงินในระยะยาว ถึงแม้จะมีข้อดี แต่การลงทุนระยะยาว ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเราจะมาดูกันว่าข้อจำกัด และความเสี่ยงมีอะไรบ้าง แม้ว่าทองคำจะมีข้อดีหลายด้านแต่การถือทองในระยะยาวก็มีข้อเสีย และความเสี่ยงที่นักลงทุน ต้องระวังอย่างรอบคอบราคาทองคำสามารถผันผวนได้ในระยะสั้นตามปัจจัยต่างๆ เช่น สถานการณ์เศรษฐกิจโลกนโยบายการเงินของประเทศใหญ่ หรือความผันผวนของค่าเงินนักลงทุน ที่ต้องการผลตอบแทนทันที อาจไม่เหมาะกับการลงทุนทองคำเพราะราคาที่ขึ้นลงในช่วงสั้น อาจทำให้เกิดความกังวล และตัดสินใจขายทองในราคาต่ำ อีกความเสี่ยงหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาทองคำการลงทุนทองคำแท่งต้องคำนึงถึงค่าประกันการเก็บในตู้เซฟ หรือสถาบันการเงิน และความเสี่ยงจากการสูญหาย หรือถูกโจรกรรมการไม่วางแผนเก็บทองอย่างรอบคอบอาจทำให้เกิดความเสียหายทั้งทางการเงิน และความสบายใจนอกจากนี้หากต้องขายทองในช่วงที่ราคาตกนักลงทุนอาจขาดทุนหรือไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังการลงทุนระยะยาว จึงไม่ใช่เพียงแค่ซื้อแล้วถือไว้แต่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วย สุดท้ายการลงทุนทองคำระยะยาวต้องการความอดทนและการวางแผนอย่างรอบคอบนักลงทุนต้องติดตามสถานการณ์ตลาดปรับกลยุทธ์เมื่อจำเป็นและรอจังหวะที่ราคาทองเหมาะสมสำหรับการขายหรือเพิ่มการลงทุนการเข้าใจข้อเสียและความเสี่ยงเหล่านี้ช่วยให้นักลงทุนเตรียมตัวได้ดีกว่าลดโอกาสการตัดสินใจผิดพลาด และสามารถใช้ทองคำเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้อย่างแท้จริง เมื่อรู้ข้อดีข้อเสียแล้วขั้นต่อไปคือการวางแผนการลงทุนระยะยาว เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไรและลดความเสี่ยง นักลงทุนมืออาชีพมักเริ่มจากการวางแผนอย่างชัดเจนว่าต้องการถือทองระยะยาวอย่างไรตั้งแต่การกำหนดวงเงินลงทุนที่เหมาะสมตามความสามารถทางการเงินไปจนถึงการเลือกประเภททองคำที่ลงทุนเช่นทองแท่ง เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องค่าแรงหรือค่าดีไซน์การวางแผนล่วงหน้าเหล่านี้ช่วยให้การลงทุนมีโครงสร้าง และไม่เกิดความเสี่ยงจากการตัดสินใจที่รวดเร็วหรือตามอารมณ์ อีกสิ่งสำคัญคือการกำหนดจังหวะซื้อและขายทองนักลงทุนที่วางแผนดีจะไม่เพียงซื้อทอง เพราะราคาต่ำที่สุดแต่จะพิจารณาปัจจัยหลายอย่างเช่นสภาวะเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อ และแนวโน้มราคาทองโลกการเลือกเวลาที่เหมาะสมในการซื้อ และขายช่วยเพิ่มโอกาสได้ผลตอบแทนสูงสุดการลงทุนระยะยาว จึงต้องมีความรอบคอบและมีการติดตามข้อมูลตลาดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การลงทุนทองคำระยะยาวไม่ได้หมายถึงซื้อแล้วปล่อยเฉยๆนักลงทุนต้องปรับแผนตามสถานการณ์เศรษฐกิจ และการเคลื่อนไหวของตลาดทองคำอย่างสม่ำเสมอเช่นหากค่าเงินอ่อนตัวราคาทองอาจปรับตัวสูงขึ้นการติดตามข่าวสาร และแนวโน้มตลาดช่วยให้สามารถตัดสินใจซื้อหรือขายได้อย่างเหมาะสมการวางแผนที่ดี จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้การลงทุนทองระยะยาวทั้งปลอดภัยและให้ผลตอบแทนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ หลังจากวางแผนแล้วเรามาดูวิธีการติดตามราคาทอง และเครื่องมือที่จะช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจได้แม่นยำราคาทองคำมีความผันผวนและขึ้นลงตามหลายปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำโลกค่าเงินดอลลาร์สหรัฐสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศความต้องการทองคำทั้งในภาคอุตสาหกรรม และการลงทุนรวมถึงนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางการเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ ช่วยให้นักลงทุนสามารถมองภาพรวมของตลาดทองคำ และคาดการณ์แนวโน้มราคาได้ดีขึ้นนักลงทุนที่มีความรู้จะสามารถแยกแยะได้ว่าการเปลี่ยนแปลงราคาทองเกิดจากปัจจัยชั่วคราวหรือเป็นแนวโน้มระยะยาว การติดตามราคาทองในชีวิตประจำวันถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักลงทุนระยะยาวและระยะสั้น โดยสามารถทำได้ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มเรียลไทม์ที่แสดงราคาทองอย่างแม่นยำ การเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์แนวโน้มราคาล่วงหน้า และวางแผนการซื้อขายได้อย่างเป็นระบบการติดตามไม่เพียงแต่ดูราคาปัจจุบัน แต่ควรสังเกตรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาย้อนหลัง เพื่อทำความเข้าใจว่าราคามีความผันผวนมากน้อยแค่ไหนในช่วงเวลาต่างๆ นักลงทุนมืออาชีพมักใช้ข้อมูลราคาย้อนหลังและแนวโน้มระยะสั้นร่วมกับข้อมูลเศรษฐกิจและการเมืองโลก เพื่อเลือกจังหวะซื้อหรือขายทองอย่างเหมาะสมการวิเคราะห์แนวโน้มช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจตามอารมณ์ และเพิ่มโอกาสให้ได้ผลตอบแทนสูงการติดตามราคาทองอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ใช่แค่การเฝ้าราคาธรรมดา แต่เป็นการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่จะช่วยให้การลงทุนทองคำระยะยาวมั่นคง และมีประสิทธิภาพมากที่สุด นอกจากติดตามราคาแล้วการวิเคราะห์แนวโน้ม และอ่านกราฟทองคำยังเป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญที่จะช่วยตัดสินใจซื้อขาย การอ่านกราฟราคาทองคำถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญสำหรับนักลงทุน เพื่อทำความเข้าใจว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลงการสังเกตแนวโน้มของราคาช่วยให้นักลงทุน สามารถวางแผนซื้อหรือขายทองได้อย่างมีประสิทธิภาพกราฟราคาทองมักแสดงข้อมูลในหลายรูปแบบเช่นกราฟเส้นกราฟแท่งเทียน หรือกราฟเชิงเทคนิค ซึ่งแต่ละแบบสามารถช่วยบอกสัญญาณการเคลื่อนไหว ของราคาและความแรงของแนวโน้มได้แตกต่างกันการเข้าใจกราฟเหล่านี้ ทำให้นักลงทุนสามารถคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงราคา และลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจตามอารมณ์ อีกสิ่งสำคัญคือการสังเกตแนวรับและแนวต้านของราคาทอง แนวรับคือระดับราคาที่มักมีแรงซื้อหนุนทำให้ราคาหยุดปรับตัวลดลง ส่วนแนวต้านคือระดับราคาที่มักมีแรงขายหนุนทำให้ราคาหยุดปรับตัวสูงขึ้น การสังเกตแนวรับและแนวต้านช่วยให้นักลงทุนเลือกจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการซื้อหรือขายทอง โดยเฉพาะในการลงทุนระยะยาวการวิเคราะห์แนวโน้มระยะยาวรวมกับแนวรับ และแนวต้านทำให้นักลงทุนสามารถประเมินว่าการถือทองต่อไปยังคงคุ้มค่าหรือควรขายออกเพื่อลดความเสี่ยง การฝึกอ่านกราฟและสังเกตแนวโน้มควรทำควบคู่กับการติดตามข่าวเศรษฐกิจและปัจจัยโลก เช่นการเปลี่ยนแปลงค่าเงินนโยบายการเงินของประเทศใหญ่ หรือความผันผวนของตลาดหุ้นและสินค้าโภคภัณฑ์การใช้ข้อมูลทั้งสองด้านร่วมกันช่วยให้นักลงทุนทองมีมุมมองที่ครอบคลุม และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นการลงทุนทองคำจะไม่ใช่แค่การซื้อแล้วถือแต่กลายเป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบและมืออาชีพเพิ่มโอกาสให้การถือทองระยะยาวสร้างผลตอบแทนที่มั่นคง และสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินของนักลงทุน เมื่อเข้าใจแนวโน้มแล้วขั้นสุดท้ายคือการบริหารพอร์ต และรวมทองเข้ากับแผนการลงทุนโดยรวม การลงทุนทองคำระยะยาวควรถือเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดไม่ควรใส่เงินทั้งหมดในทองเพียงอย่างเดียว เพราะการลงทุนที่เน้นสินทรัพย์ประเภทเดียว มีความเสี่ยงสูงการกระจายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภทเช่นหุ้นพันธบัตรอสังหาริมทรัพย์ หรือตราสารอื่นๆ ช่วยลดความเสี่ยงรวมของพอร์ต และทำให้สามารถรักษามูลค่าการลงทุนได้แม้ตลาดทองผันผวน การวางแผนพอร์ตอย่างรอบคอบช่วยให้นักลงทุน สามารถจัดสมดุลระหว่างความเสี่ยง และผลตอบแทนได้ดียิ่งขึ้น นักลงทุนมืออาชีพมักจัดสัดส่วนทองคำในพอร์ตอย่างเหมาะสม โดยทั่วไปทองคำอาจอยู่ในสัดส่วน 10-20% ของพอร์ตรวมขึ้นอยู่กับเป้าหมายการลงทุน และความเสี่ยงที่นักลงทุนรับได้การถือทองในพอร์ตที่หลากหลายช่วยสร้างความมั่นคง เพราะเมื่อสินทรัพย์บางประเภทปรับตัวลดลงทองคำซึ่งมักเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง จะช่วยรักษามูลค่าและลดผลกระทบโดยรวมการผสมผสานนี้ทำให้พอร์ตลงทุนไม่พึ่งพิงสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งเกินไป และช่วยให้นักลงทุนสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาว นอกจากนี้การบริหารพอร์ตทองคำต้องมีการติดตามและปรับสมดุลเป็นระยะนักลงทุนควรประเมินสัดส่วนทองในพอร์ตอย่างสม่ำเสมอหากทองมีสัดส่วนสูงเกินไปเมื่อราคาขึ้นอาจขายบางส่วน เพื่อนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น หรือในทางกลับกันหากทองมีสัดส่วนน้อยเกินไปนักลงทุน สามารถซื้อเพิ่มเพื่อรักษาสมดุลการบริหารพอร์ตแบบนี้ไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงแต่ยังช่วยเพิ่มโอกาสทำกำไรจากการลงทุนทองคำระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคง ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าการลงทุนทองคำระยะยาวเหมาะกับเป้าหมาย และสไตล์การลงทุนของเราไหม การลงทุนทองคำระยะยาวมีข้อดีหลายด้านที่ชัดเจนหนึ่งในนั้นคือความมั่นคง และความปลอดภัยทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าได้ดีแม้ ในช่วงที่ตลาดการเงินผันผวน และยังสามารถป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนักลงทุนที่ถือทองในระยะยาว จึงสามารถรักษากำลังซื้อของเงิน และสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเองการลงทุนทอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเข้าใจและการวางแผนที่ดี อย่างไรก็ตามการลงทุนทองคำระยะยาวก็มีความเสี่ยง โดยเฉพาะความผันผวนในระยะสั้นราคาทองอาจปรับตัวขึ้นลงตามปัจจัยเศรษฐกิจโลกค่าเงินการเมือง หรือความต้องการทองคำการลงทุน โดยไม่ติดตามตลาด และไม่มีแผนการที่ชัดเจนอาจทำให้นักลงทุนตัดสินใจผิดพลาด และสูญเสียโอกาสทำกำไรการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองการอ่านกราฟ และติดตามข่าวสาร เศรษฐกิจจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความมั่นใจในการลงทุน สุดท้ายการลงทุนทองคำระยะยาวจะคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อเมื่อเรามีแผนการลงทุนที่รอบคอบรู้จักจัดพอร์ตให้สมดุล และเข้าใจเป้าหมายทางการเงินของตัวเองการมีวินัยในการติดตามราคา และปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์รวมถึงการประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยง จะช่วยให้นักลงทุนสามารถถือทองได้อย่างมั่นใจ และสร้างผลตอบแทนในระยะยาวอย่างยั่งยืนการลงทุนทองคำจึงไม่ใช่แค่การซื้อสินทรัพย์ แต่เป็นการวางแผนการเงิน และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับตัวเองในระยะยาว ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องรวยไม่ยากแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ